กับทายสบายดีลุงป้านายเอ็ซีมาสมุสุคนเกาเนากพ่น้องเนาะไปบ่งจอดมากับป้าได้บัวดอกกระเจียวติดตามบังพ่น้อาไปได้ลายบัวได้ลายบัวดอกกระเจียวลาบักระเจียว ได้ปลาลหากินหายาความลำบากสาีนงคนนี้งัอ่กับนั่นเนาะป่า้ไม้เจมเอา่นไม้่ไมนไม้ก็ได้ไ่ะได้บปลายนะน้ำไม้เขาส่องกางส่ไปแป่าแถวป่าเนาเงเอาจนมันกลดิอีลอกก็ได้น้ไม้ฮากับทันเขา เด็ดเมียอะไรย้อนยังจอนเดก็บวปอีโลกอีโลกอีโลกอีแม่แล้วเราหมักแต่ก็ใส่น้าไมมบ่แล้วมีแต่นี่เราวออมได้ปะเราหมักนะเราหมักกินนะเป็นกุนซอนเด้น้ำไหมกันแ้วจอนพามันก็ได้บักลายน้ำไหมไม่นะเอาอันนั้นมันคนวามันก็พอได้หรอกปะอันนี้มันคนคนหามวานอีกนี่ได้บักลายหัดอาอมขมขบก็ได้ยุ่ยมือสวยเลยพี่น้องอัยอัน

เออកไปเอาไปเาไปเอาไปเอาไปเอไปเอาไปเาไปเอาไปเาไปเอาไเอาไปเอาไอาไปเอาไปอาปาเาอาเอาาเปอาไอเาอเาไปไปเเเา Да. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ปอกแล้วแจมปอกแล้วว่ายเเนาะไปแล้วไปสิเตรียมขึ้นไปจักเลยพี่น้องเลยส่วนใบเพื่อนกะขลุนกับม้าเนาะแม่มันขาบไปแม่เจ้าหัวขลุนมันลายลูกแม่เจ้าหัวขลุนมันลายผลนกมคาบนี้เลยเนาะห่วงลูกมัน จะเสียดอยอะไมานอนบ่มอนามานอนบออย่ามานอนมอนฮะมา,าา <laughs> มาข้าไปแมนข้าไปโอปากบมุมเมาแทยนีจ่จักนามันนี่จักอะไรเดีกน้องเาจักน้อยยไปงงเริ่มจีตมแล้วน้องเ้ย พอ<า>กินเยบ้างใช่ไหมได้เอพอกินเยอใส่มากบวกใส่ยันงนี้แหลนนะึงเฮ็ตกระตุนเนาะหันนี่เนาหนไปบอกเพื่อขนาดนอกพี่น้องเนาะเช้า,าัวก็ขอโทษขไพาไหลเขาก็ปุกไปาานไดผลาดกันได้ขอโทษขอไัยลูกป่า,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 านนะาทุกคน อยากแกงแกงไว้สิถ้าพอมอนให้ปลานอนยู่ลุกหนึ่งลูกเอามอนให้ปลานอนเล้นนะเจมเจมมาเย

จนตัอีกรยคนก็ห้าหาแทลรีโหลวานี่จะหายไปกับเจมมันนะเ,เได้มือนั่งช้องกับมือวะองกับมือแต่หายเพราะตัน้อยใส่ หมอกมาเลย นราไม่ละชุกเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้อ่ารดีใส่ยังในากคะบนี่ใส่กาันะภาชนะบอกาชนะซิตักลมนซตเปลาผนกินแกงนไม้แล้วก็สีเมื่อเส้นหัวต่อยพี่น้อยเมื่อบ้านเราครอบเนือเด้งน้อยหัค่ำเป็นลักเี่นต้นจะมีการกลังเตรียมตักแล้วนะตักแล้วสิลงไปกินตลาดบ่เออกินอยู่ตลาดก็ได้ ติเข่าลงกระถานีลค่ะไปิญยอปไม่ได้ขั้วไขให้ลูก่อปะนี่บ่ไขกำลังตักอยู่พี่น้องอืต้องแสบท่านี่น้องไปกินยลุ่มมเลยนางเป็นกันกับปลาก,ก,ลลลลกระดูกใช่ไหมกระดูกกนแกใส่ปลาคาเดอร์มานนหน่้ง กินได้บ no ่ย <gaz affordable. S 1> ังเจ็บเขี <Sams environment. S 1> ้ยวนี่พอกินอืมตวงใส่ก่อนเดี๋ยวนะเจ้าเอาไปกินเที่ยงเลยนี่สำหรับคลิปนี้ก็สิเวลาทีละน้องเพียงซําเมเนองพี่น้องเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็อึ่นแฟมลี่ก็ฝากติดตามช่องอึ่นแฟมลีเราพี่น้องเนะาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะลุงปา้าเอพซีอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศเนาะขบมกขบใจหลายๆที่ติดตามมาอึ่นมาตลอดนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้อึ่นเขาเก่าเขาวรา,วาสบายดีเปิดพนะ่ออัคลิปหนักลุงป้ามาบาย